สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมา review กับมือถือใหม่ล่าสุดจาก vivo ครับ ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานมานี้เลย นี่คือ vivo V หกสิบ ครับ vivo V หกสิบ คือมือถือที่อยู่ในช่วงราคา หมื่นห้าพัน จนถึง หมื่นแปดพัน นะครับ และหลายคนมองว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากกับฟีเจอร์ต่างๆที่ได้มามือถือตัวนี้จะมีคุณสมบัติอะไร และมันถ่ายภาพได้ดีอย่างเดียวจริงหรือเปล่า พร้อมแล้ว วันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ vivo V หกสิบ นะครับ ก็แน่นอนครับ มันเป็นสุญญากาศ ดังนั้นเราก็เลยเปิดมีการใช้วิธีการเปิดล่วงหน้านะครับ นี่ก็คือตัวเครื่องนะครับสำหรับสีนี้นะครับก็คือเอ่อ Summer Blue นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ข้างในนะครับของตัวนี้มันก็จะมีองค์ประกอบต่างๆ เช่น ตัวของอ่ะขออนุญาตนะครับ ยกขึ้นมาแบบนี้เลยนี่อันนี้นะครับจะเป็นเคสของตัวเครื่องครับ ซึ่งเคสของตัวเครื่องตัวนี้เนื่องจากมันเป็นสีฟ้าเคสก็จะจะเป็นตามสีครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับแบบ quick guide แล้วก็เป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลที่จำเป็นนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ อันนี้คือที่ชาร์จของมันนะครับ เป็นแบบ ซี ทู เอ แล้วก็จะมีเข็มจิ้มฐานใส่ซิมตรงนี้ พร้อมกับนี่ครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับกำลังอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นะครับ ก็เรียกว่าให้มาจากในกล่องเลยนะครับ ก็นี่แหละครับคืออุปกรณ์ที่ติดกล่องทั้งหมดของ vivo V หกสิบ ครับ Design ครับ vivo V หกสิบ นะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ความละเอียดนั้นอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง คูณ หนึ่งพันแปดสิบ Refresh Rate นะครับ หรือว่าการขยับแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ประมาณนึงนะครับ เป็นมาตรฐานของมือถือในยุคนี้แล้วนะครับ และก็ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน นิต เรียกว่าสว่างจัดจ้านกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะเวลาที่เอาออกไปข้างนอกครับ แน่นอนครับว่ามือถือตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความคมชัดทางด้านกล้องหน้า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นเลนส์สาย optical รองรับการถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะฮะ แล้วก็มีระบบ auto focus ด้วย ด้านข้างนะครับสำหรับมือถือ vivo V หกสิบ นั้นอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ จะไม่ได้มีความแบบโอฮาลงฮาราอะไร แต่ว่าเวลาจับเนี่ยจะให้ความ smooth นะครับ ก็เรียกว่าลงตัวมากเลยทีเดียว ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างออกแบบให้รับกับมือทั้งด้านบนและด้านล่างค่อนข้างสวยงามเลยครับ ด้านบนนี้นะครับจะมีไมโครโฟนมาให้สองจุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี ไอ อาร์ Blaster อยู่ข้างบนนี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันสามารถที่จะสั่งงานเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เปิดปิดตามฟีเจอร์ของ Smart Remote ได้ด้วยครับ ด้านข้างขวาจะมีปุ่มนะครับ เป็นปุ่ม power นะครับ กดค้างจะเข้าสู่ Gemini นะฮะ แล้วก็มีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงครับ Capture หน้าจอ สอง ปุ่มนี้ก็คือลดระดับเสียงแล้วก็ power นะครับ หรือว่าจะใช้การปัดหน้าจอลงมาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีช่องนะครับ สอง อันคือไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีลำโพงมาให้นะครับ และแน่นอนครับถาดใส่ซิมก็จะมีมาให้เหมือนกันนะฮะ ในประเทศไทยจะมี สอง สเปคนะครับ คือรุ่นแรม สิบสอง ห้าหนึ่งสอง และ สองห้าหก นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของถาดใส่ซิมครับ จะเป็นนาโนซิม สอง ด้านครับ แล้วเราก็ต้องใส่กลับเข้าไปอีก เวลากดนี่ก็คือกดปุ๊บเข้าไปได้ปั๊บเลยครับ ด้านหลังนะครับก็จะมาพร้อมกับความสวยงามแบบนี้ นี่คือสีชื่อว่า Summer Blue ครับ Summer Blue นั้นจะมีความเหลือบแล้วก็มีความสวยงามมากนะฮะ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันจะมีองค์ประกอบก็คือตรงนี้เป็นกระจกนะครับ แล้วก็จะมีกล้องนะครับ เป็นเลนส์ ZEISS คู่นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี หรือว่าเป็น Aura Lighting ความพิเศษของรุ่นนี้อยู่ที่เลนส์นะครับ ก็คือเลนส์ซูมนะครับ มันจะมีเลนส์ซูมมาให้นั่นเองครับ ก็จะทำให้ความแตกต่างเมื่อเทียบกับ V ห้าสิบ นั้นนะ ค่อนข้างมีพอสมควร น้ำหนักก็เลยจะหนักกว่านั่นเองครับ โดยความเป็น body แบบค่อนข้าง smooth นะครับทำให้ในเรื่องของการจับนั้นนะผมถือว่า vivo V หกสิบ นั้นนะก็ทำได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวเครื่องกันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบแปดทับหกสิบเก้า นั่นหมายความว่าค่อนข้างที่จะทนทานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าแล้วคุณสมบัติเกี่ยวกับลำโพงนั้นน่ะมันจะดีอย่างไรกับมือถือตัวนี้ พอแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลย สำหรับฟีเจอร์นะครับของ vivo V หกสิบ นะครับ เริ่มต้นจากระบบปฏิบัติการครับ เป็น FunTouch โอ เอส เวอร์ชันสิบห้า Android สิบห้า นะฮะ ก็ฟีเจอร์ด้านบนนะครับ เราได้แปะเอาไว้ก็คือเป็นฟีเจอร์ที่อยู่ในเวอร์ชันของ เอ็กซ์ สองร้อย นะครับ ถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมอ่ายังไม่มีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าใช้มากขึ้นนะครับ คือการจัดเรียงการจัดวางอะไรต่างๆนั้นนะทำให้เราสามารถที่จะใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก vivo Share ได้นะครับ สอง เปิดไฟออร่านะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แคชหน้าจอได้นะ แต่ว่าสิ่งที่ที่จะจะพาให้คุณดูต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการปิดกั้นสแกม ตัวนี้นะครับคือเราสามารถที่จะ ปิดกั้นเบอร์ที่เราไม่รู้จักนะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดจำนวนอย่าโทรซ้ำอะไรเงี้ย สามารถที่จะกดได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สร้างความปลอดภัยที่ดีมากๆนะครับ ส่วนฟังก์ชันอย่างเช่น Gemini นี่ยังคงเป็นเหมือนกันนะครับ คือเราสามารถที่จะเอาหน้าจอตรงนี้มาถามได้ แล้วก็สามารถที่จะ share screen หรือว่าทำเป็นไลฟ์ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราโทรนะครับ ก็ยังสามารถที่จะให้แปลภาษานะครับ แล้วก็ยังมี เอ ไอ Caption นะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้ในเรื่องของการถอดเสียงและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ยังคงมีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเค ตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรากำลังจะเข้าสู่การดู YouTube นะครับ นี่สมมุติว่าเราเข้า YouTube แต่ว่าไม่ใช่ YouTube ที่เป็นในเรื่องของนั่นนะครับ สมมุติว่าเราอยากดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเป็นอันนี้นะครับ เราสามารถที่จะปัดด้านข้างนะครับ นี่ แล้วเลือกคำว่าแปลภาษาหรือบรรคำบรรยายนะครับ เนี่ยสมมุติว่าเราเลือกบรรยายนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเนี่ยมันก็สามารถที่รู้ว่า เอ้ย มันมีการเสียงว่าบอกว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดอยู่เนี่ย บางทีอาจจะ ดึงเข้าไปด้วยนะครับ นี่ก็คือฟีเจอร์ของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการ ทำ เอ ไอ Caption นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะถอดเกี่ยวกับเรื่องของการพูดได้ แล้วก็รวมถึงนี่ครับ แปลหน้าจอสด เราสามารถที่จะให้ Google นะครับ ช่วยในเรื่องของการแปลหน้าจอได้นี่ถือว่าค่อนข้างที่จะฉลาดดีใช้ได้เลยทีเดียวครับ นี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของฟีเจอร์ เอ ไอ ที่มือถือ vivo V หกสิบ นั้นมีนะครับ ใครที่ใช้มือถือ vivo อยู่ อย่าลืมลองใช้กันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กล้องกัน กล้องของ vivo V ห้าสิบ นะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ พี ดี เอ เอฟ เอฟ หนึ่งจุดเก้า ครับ กล้องที่สองนะครับ เป็น Periscope นะครับ เป็นรูปแบบ M นะครับ ก็จะได้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล Optical Zoom สาม เท่าครับ สามารถลากได้สุดๆถึง หนึ่งร้อย ครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide ครับ ความละเอียดที่ แปด ล้านพิกเซลครับ รองรับการถ่ายนะครับอยู่ที่ วิดีโอนะครับ โฟร์ เค สามสิบ frame rate Full เอช ดี นะครับ ก็ มาหมดแทบจะทุกระยะเลย ยกเว้น Slow Motion สองร้อยสี่สิบ ที่ต้องใช้ เจ็ดสองศูนย์ พี มีระบบ โอ เอส และ อี ไอ เอส มาให้ด้วย พร้อมกับไฟ Aura Lighting นะครับ ที่จะเป็นวงแหวนแบบนี้นั่นเอง ทั้งหมดครอบด้วยเลนส์ ZEISS ครับ สำหรับฟีเจอร์กล้องนะครับ ยังคงเป็นลักษณะปกติของมือถือ vivo ครับ คือในฟีเจอร์หลักนั้นนะเราสามารถที่จะซูมได้สุดๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เท่าของมือถือตัวนี้นะครับ แล้วก็ระยะที่ชัดที่สุดเนี่ยผมให้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นะฮะ แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ Aura Lighting หมายความว่าอะไร หมายความว่าที่เราสามารถที่จะเห็นแบบนี้ แล้วเราสามารถปรับเรื่องของโทนสีนะครับ ได้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ว่าจะโทนสีแบบไหนนะฮะ แถมยังปรับความสว่างได้ด้วย ที่จริงอะความสว่างมาตั้งแต่ วี ห้าสิบ แล้วนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นไฟแฟลชได้ด้วย และก็เป็นแฟลชอัตโนมัตินะครับ ฟิลเตอร์มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ฟิลเตอร์มีเลือกเยอะ ก็จะเป็นทั้ง texture นะครับ มี vivid นะครับ มี size มี stage นะครับ stage คือเราถ่ายเวทีนะครับ เราจะมีความสวยงามมากขึ้น แล้วก็จะมีฟิล์มอีก สาม อันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นลักษณะปกติของ vivo เขานะฮะ อันนี้ก็คือฟิลเตอร์นะครับ ที่สามารถเลือกได้ แล้วก็ถ้าแบบเป็นโหมดคนล่ะ โหมดคนนะครับ ก็จะมีตัวของไซส์ที่เป็นเอฟเฟกต์ให้เลือกนะครับ ฟิลเตอร์ก็จะเป็น สาม แบบ แล้วก็สามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ที่มีความสดใสได้มากขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างเช่นว่าถ่ายคนเราต้องการเปิดไฟอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการปรับ Beauty พร้อมกับเลือกเลนส์ไซส์ได้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้นะครับ มันยังสามารถถ่ายภาพกลางคืนนะครับ แล้วก็ลากเป็น supermoon นะครับ รวมถึงการถ่ายดวงดาว แล้วก็การถ่ายแบบพาโนรามานะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ลูกเล่นมาเยอะนะครับ วิดีโอก็สามารถถ่ายได้ถึง โฟร์ เค นะครับ สามสิบ frame rate ครับ แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายหนังสั้นและลูกเล่นอื่นๆแบบนี้ที่เรียกว่าเยอะมาก vivo นั้นจะมีความเก่งอีกเรื่องนึงนะครับคุณผู้ชม คือเวลาที่เรากดตรงนี้มันจะมีฟีเจอร์ให้เลือก แล้วเราสามารถที่จะเลือกไมโครโฟนนะครับสำหรับวิดีโอนั้นนะก็สามารถปรับว่าเอ้ยต่อไมโครโฟนนอกได้ต่อทำอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ มีตัวของที่เป็น pointer นะครับ สามารถใส่ได้ด้วย เวลาที่เราพูดก็จะให้มันสามารถที่จะหมุนตามเหมือนกับที่เราพูดข่าวตามโทรทัศน์ได้ ลายน้ำมีให้เลือกเยอะมากนะครับ นี่ก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะครับในส่วนนี้ได้นะครับ อันนี้คือวิดีโอนะ ลายน้ำวิดีโอก็สามารถที่จะใส่ได้นะครับ หรือว่าเราจะปิดไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นลายน้ำภาพนิ่งก็จะเป็นลายน้ำของไซส์ธรรมดา ทีนี้พูดถึงมาเยอะแล้ว จะมีฟีเจอร์อีกหนึ่งก็คือกดตรงข้างล่างนี้ครับ นี่จะเป็นฟีเจอร์ของการถ่ายที่เป็นภาพนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะกดถ่ายได้ ทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง เลือก Beauty สอง เฟรม โอ้ เฟรมนี้เลือกเยอะมากนะครับ เนี่ย ตั้งแต่อันแรกที่ไม่มีอะไร วันที่ ของ vivo รายน้ำปกติ บอกสถานที่ และน้องซิก้า น้องซิก้าเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกได้หมด สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับ ก็สามารถที่กดตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้หลากหลายรูปแบบนะฮะ ก็สามารถที่จะถ่ายได้แบบนี้ กดปุ๊บเนี่ยก็จะมีการบันทึกเหมือนกับตัวของที่เป็นฟิล์มด้านล่างนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้แบบนี้เลย ถือว่าเด็ดนะครับ ในเรื่องของลูกเล่นครับ มีตั้งไฟตั้งจับเวลาได้นะครับ ก็เรียกว่าลูกเล่นเยอะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ถ่ายได้ถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ในฟีเจอร์ของตัว Classic Camera นั้นนะก็จะนับเป็นมิลลิเมตรในการถ่ายนะครับ สำหรับในส่วนของการตกแต่งภาพนะครับ ก็เรียกได้ว่ารุ่นนี้จัดเต็มนะครับ มันจะทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ถ้าคุณกดรูปวัตถุค้าง นี่จะเห็นคำว่า Magic Move นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ ไม่รู้ภาษาไทยจะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ move วัตถุนะครับ ย่อ ย่อแบบนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เลย แล้วก็ให้ เอ ไอ Gen ขึ้นมานะครับ แบบนี้ แต่ว่ายังเติมวัตถุไม่ได้นะครับ ก็น่าเสียดายอยู่ เสร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างวัตถุขึ้นมาประมาณนี้นะฮะ นั่นก็คือฟีเจอร์ที่หนึ่งครับ ฟีเจอร์ที่สองนะครับ สมมุติว่าเป็นภาพเดิมแล้วกันเนาะ เรากล้องเข้าไปที่ framing แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อจะลบลายน้ำออก ทีเนี้ย เราอะ คิดว่า เอ้ย ภาพภาพเนี้ย เราอยากจะ gen ให้มันใหญ่ขึ้นล่ะ อืม เราสามารถกดตรงนี้ครับ เอ ไอ Image Extender นี่เราสามารถขยายให้ใหญ่ขึ้นประมาณไหนก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการประมาณนี้ สูงสุดถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดปุ๊บนะครับ ถ้าไม่มีซิมเนี่ยอาจจะทำให้การขยายนั้นเนี่ยยากขึ้นนิดนึง ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะขยายได้ครับ จากนั้นพอมันขยายเสร็จปุ๊บ นี่ นี่ก็ออกมาเลยว่าวัตถุนี้ก็อยู่ประมาณแบบนี้นะครับ ก็แบบโหเป็นสาวในกลางป่าไปเลยนะฮะ ยังไม่หมดยังไม่หมด สมมติว่าเป็นการลบนะครับ นอกจากว่ามันสามารถลบพวกแสงสะท้อนนะครับ reflect นะครับ เราสามารถที่จะลบคนออกได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีคน แล้วก็สามารถที่จะ วงนะครับ เพื่อจะลบออก เช่น ศาลพระภูมิด้านหลังเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา จะเอาอย่างอื่น หรือเอาออกไป หรือไปเปลี่ยนเป็นถนนแบบนี้ ก็สามารถทำได้นะฮะ นี่ครับ แค่นี้คุณก็สามารถเสกภาพให้มันดูแตกต่างกับภาพปกติได้แล้ว ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่เรียกได้ว่า vivo นั้นจัดมาให้นะครับ แล้วพอเซฟเนี่ย ภาพของเดิมจะยังอยู่ มีแต่ภาพของใหม่เท่านั้นนะครับ ที่มันขึ้นมา เนี่ยครับ แล้วนี่คือภาพที่แก้ตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง นี่คือภาพที่เราแก้ เอ ไอ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของการ generate ก็เรียกว่ามาครบมาแบบเพียบจัดเต็มมากๆนะฮะ เอ็กซ์ สอง วาย อิจฉาเลย การซูมนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากระยะ ศูนย์จุดหก ไปที่ระยะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สาม นี่คือ optical นะครับ แล้วมันสามารถลากได้สุดๆนะครับ ที่ สิบห้า เนี่ย สิบห้า เนี่ยผมว่าชัด ชัดมากเลยนะฮะ ก็คือเอาง่ายมันมีเหมือน เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาพได้นะฮะ สำหรับกล้องหน้านะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือในสภาพกลางวันนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่าเหงื่อชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องของสิวรอยสิวอะไรเงี้ยมันจะลดลงเพราะว่ามันมี Beauty Mode แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือมันสามารถซูมได้ครับ มันสามารถซูมได้ถึงสองเท่า คือเอาง่ายใกล้ขนาดนี้เห็นริ้วรอยอย่างชัดเจน ดังนั้นนะใครที่ไม่อยากเห็นรอยนะครับ ก็แนะนำเปิด Beauty Mode ที่มากกว่านี้ครับ ส่วนในนี้นะครับก็เป็นสภาพแสงน้อยนะครับ ก็วันนี้เรามีไฟนะครับอยู่ด้านหน้า ก็จะให้ในเรื่องของแสงที่โอเคอยู่นะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่พอมันจะมีไฟออร่าหน้าจอนะฮะ ซึ่งสามารถปรับได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการปรับให้สีอ่อนหรือสีเข้มก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าถ้าสมมติว่าเราจะต้องถ่ายด้วยมือถือ vivo นั้นนะไม่ต้องกลัวเรื่องมืดครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะปรับไฟช่วยได้ครับ มาดูทางด้านสเปคกันนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สี่ แล้วก็การ์ดจอ Adreno เจ็ดสองสอง รุ่นนี้นะครับจะได้ความจำนะครับ คือ แรม สิบสอง กิก และความจำภายในนะครับ คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก และ ห้าร้อยสิบสอง รองรับการเชื่อมต่อนะครับ ห้าจี Wi-Fi หก Bluetooth แล้วก็ จี พี เอส พร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ทางด้านล่าง และก็แบตเตอรี่นะครับ ขนาด หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ กำลังชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ ติดมาให้ด้วยในกล่อง สำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ เราจะเริ่มต้นจาก AnTuTu กันก่อนนะครับ AnTuTu ของ vivo V หกสิบ ทำได้ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คะแนนนะครับ อันนี้เราทดสอบโดยเครื่องอุณหภูมิเย็นนะครับ Geekbench หก นะครับ ก็คือทำได้ที่ Single Core นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้า Multi Core ทำได้ที่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ครับ เอ ไอ นะครับ อาจจะไม่ได้สูงอะไรมากมายครับ ก็ Single อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะครับ Half นะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็รวมกันที่ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ อันนี้ก็ถือว่า อ่ะ ก็ไม่ได้คิวริคิเลตแต่อย่างใดครับ ทรี ดี Mark ผมทดสอบเป็นแบบ Stress Test ทั้งหมด สาม อันนะครับ ก็ได้ออกมาก็จะประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ถามว่าคะแนนใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดครับ แล้วก็ในเรื่องของการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ ออกมาก็ถือว่าโอเค แต่ว่าตัวของ Wireless Extreme นั้นน่ะ ตัว frame rate นั้นค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะฮะ Speed Test นะครับสำหรับ vivo V หกสิบ นั้นน่ะรองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ดังนั้นความเร็วออกมาสูงปรี๊ดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เรียกว่าว้าวมากๆนะครับ ในเรื่องของการต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตครับ และที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของการอัปโหลดก็ไม่แพ้กัน ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความเร็วผมคิดว่ายังไงมันสบายๆอยู่แล้วครับสำหรับมือถือตัวนี้ สำหรับในเรื่องของฟีเจอร์การเล่นเกมนะครับ ปัดทางด้านข้างนะครับ ก็จะมีโหมดประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งเราสามารถจะกดจากทางด้านบนได้นะครับ โดยสามารถที่จะเลือก Boost ทำให้ประสิทธิภาพนั้นสูงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆ นั้นก็ยังเหมือนกับ vivo ทั่วไปและ iQOO นะครับ ตัวนี้ก็ยังรองรับในเรื่องของการอัดหน้าจอ แล้วก็สามารถที่จะระบบป้องกันสายตาทำให้สามารถที่จะเล่นเกมได้ยาวนานมากขึ้น แถมยังสามารถเล่นเอฟเฟกต์ได้ อัดหน้าจอได้ และทำบายพาสแบตเตอรี่ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าที่เราเสียบปุ๊บเนี่ย มันจะไม่มีการชาร์จไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ แต่จะเป็นการจ่ายเข้าเมนบอร์ดเพื่อจะเล่นเกมนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของการเล่นเกมในตัว vivo V หกสิบ กัน เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองเล่นเกมกันนะครับ กับเกมนี้ Asphalt เก้า Legend นะฮะ ซึ่งภาพที่เราได้กดนะครับก็คือเป็นแบบเวอร์ชันปกติแล้วนะครับ แล้วเรามีการปรับให้ frame rate เป็น หกสิบ นะครับ สังเกตก็คือเกมนี้เราจะใช้ในเรื่องของ gesture control นะฮะ สิ่งที่เราจะบอกคุณก็คือมันค่อนข้างจะลื่นไหลและเร็วอยู่นะฮะ เมื่อเทียบกับมือถือที่เรียกว่าอยู่ในงบประมาณที่ต่ำกว่านี้นะฮะ และภาพเอฟเฟกต์ก็ค่อนข้างถือว่าสวยงามใช้ได้อยู่นะฮะ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการโยกการทำควบคุมต่างๆนะครับ ก็อาจจะใช้คำว่าโยกเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับ ควบคุมได้ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้ควบคุมเกมแบบนี้ก็สามารถทำได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่แนวยิงอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอาจจะต้องมีการลองทดสอบในการกดนิดนึงนะครับ แล้วลองดูว่ามันสามารถจะตั้งค่าหรือ calibrate อะไรเงี้ยได้หรือเปล่านะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเกมอีกเกมหนึ่งกันนะครับ ที่เราจะทดลองเล่นกันนะครับจากว่าขุมพลังตัวเนี้ย Snapdragon เจ็ด Gen สี่ ไม่แย่นะครับ ก็สามารถที่จะประมวลผลกราฟิก แล้วก็ทำให้ในการเล่นเกมนั้นนะมีความสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
You're the fastest! Unrun! Let's go! This is our chance!
ในเรื่องของฟีเจอร์นะครับผมแบตเตอรี่นะครับก็จะมาพร้อมกับระบบประหยัดพลังงาน สอง อันนะครับ ก็จะมีประหยัดพลังงาน สามารถเลือก custom ได้นะครับ แล้วประหยัดพลังงานสูงสุดเนี่ยก็จะเลือกได้แค่ไม่กี่แบบเท่านั้นนะครับ ก็สามารถตั้งให้เปิดอัตโนมัติได้ด้วย ต่อมาสถานะนะครับว่าตอนนี้เป็นการใช้งานยังไงอยู่ ดูดูแลเรื่องของสุขภาพแบตเตอรี่ได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะตั้งค่านะครับ ในเรื่องของการปรับปรุง standby ขณะหลับนะครับ ก็ให้มันมีการ standby มากขึ้น แล้วก็มีโปรแกรมยืดอายุก็คือ ถ้าสมมุติว่ามีเรื่องของสายสั้นๆอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ยืดอายุออกไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเป็นเรื่องของการรายงานผลแบตเตอรี่ ซึ่งแน่นอนครับว่าในการใช้งานของเรานะครับ โดยเราเปิดหน้าจอโดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้ลากมาถึงเที่ยงคืนสิบแปดนาทีนะครับ ห้าชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างเต็มที่กับทุกอย่างนะครับ ก็คือเหมือนกับที่เราใช้ปกตินะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับเหลืออยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างอึดนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าแบตเตอรี่ขนาด หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยสามารถลากใช้งานได้ข้ามวันสบายๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูกับ พี ซี Mark กันว่า พี ซี Mark จะออกมาเป็นอย่างไร พี ซี Mark นะครับทำได้อยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบ นาทีนะครับ พี ซี Mark นั้นน่ะเราก็ปล่อยให้มันรันไปเต็มที่ แต่ว่าในเรื่องของการ test นั้นน่ะเรามีการใช้งานโดยการปล่อยให้หน้าจอนั้นสว่างสุดนะครับ เพื่อเป็นการ test นั่นเองครับ มันจะทำงานตั้งแต่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการทดลองในการใช้งานจริงๆนะครับ ว่าถ้าประมวลผลกราฟิกออกมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันนะฮะ นี่ก็คือหน้าที่ของ พี ซี Mark นั่นเองครับสำหรับในการทดสอบเรื่องของการชาร์จนะครับ เราก็จะมีการเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์แท้ติดกล่องนะครับกำลัง เก้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ มาดูกันว่าสิ่งที่ได้ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรกันนะฮะ ก็ตอนนี้เรามาเสียบเรียบร้อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง ตึ๊บ เราปิดระบบตัวช่วยต่างๆทั้งหมดนะครับ เพื่อจะทำให้ระบบการชาร์จนั้นนะขึ้นมาเต็มที่นะครับ โดย vivo V หกสิบ นั้นรองรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับ อะแดปเตอร์เราขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้า เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปสลับกันมานะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่ามันจะชาร์จเต็มใช้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้นะครับเรามีการปิดระบบตัวช่วยในการทำให้แบตเตอรี่นั้นนะไม่เต็มนะครับ ก็คือพวกต่างๆอย่างเช่นการนอนและอื่นๆอีกมากมายนะครับ บอกว่าใช้เวลานะครับจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จนถึงเต็มนะครับ ใช้เวลา สี่สิบ นาทีครับ เร็วมากครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ vivo V หกสิบ ครับ ก็ต้องบอกว่ามือถือตัวนี้ก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของการเจาะในเรื่องของสเปคที่เรียกว่า จัดเต็มนะครับอย่างเดียว กล้องก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่นั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้โอเคอยู่นะครับ แน่นอนครับว่ามือถือตัวนี้ก็ราคาไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แต่ว่าถ้าเทียบกับ V หกสิบ นั้นค่อนข้างที่จะอัปเกรดพอสมควรทำให้หลายคนที่เพิ่งซื้อ V ห้าสิบ อาจจะบอกว่าเฮ้ยงี้ฉันลุงนี้ฉันรอดีกว่า เออ มันก็มันก็มีเหตุของมันเนาะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ใครที่ตัดสินใจแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณตัดสินใจได้ค่อนข้างถูก เพราะว่าก็ต้องรู้ว่ากิจกรรมของมือถือตัวนี้ที่กำลังจะจัดขึ้น และร่วมกับ Pop Mart จะมีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์อีก ใครที่ไปจองมาลุ้นให้ดีจากทางเพจ vivo Thailand นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวไหนนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook ดอท คอม สแลช bigglive ครับ